มื้อนี้แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดลาบไก่ครับ ลาบไก่อันสูตรแม่บ้านผม เอาเนื้อไก่นี่จะเลาะออกจากกัน จากเนื้อสัตว์หรือเนื้อใส หรือเนื้อ
จากปีกจากต้นขามัน
อ๋อจากว่าง่ายว่าจากไสก็ได้ อันที่มันมีเนื้อนะพี่น้อง อันนี้
มาสับ
สับแบบดิบๆบาดนี้ เข้าไปคั่ว คั่วบ่
จ้ะคั่ว
คั่วด้วย กระทะเลยใส่กระทะคั่ว
เนี่ย
นี่แหละเครื่องปรุงเราก็มีอัน นี่ มีอันขาดบ่ได้คืออันนี้แหละพี่น้องแป้งนัว น้ำปลาร้าน้ำปลาข้าวคั่ว พริกผง มีเครื่องหอมมันก็มีอันนี้แหละพี่น้องเลย มีหอมหอมที่เราปลูกไว้ในสวนนั่นล่ะ นี่ยังไงหอมป้อมบ่นี่หอมป้อม อันนี้ก็ผักกาดเพิ่นปลูกไว้ มันบ่แข้งขมพี่น้อง อันนี้ก็สิ แล้วว่าเราสิย่างเอาดอกมันหน่อย ผมไปมื้อนี้ไปทุ่งนาผมได้ นี่ ก็จัดการขัวแล้วพี่น้อง ขัวแล้ว โอ้เอาน้ำใส่จักหน่อยบ่
ใช่
หวดก็คือคักแท้
ปลาร้าใส่
โอ้ เอาน้ำปลาร้าใส่น้ำบ่ ใส่ไปพร้อมเลย น้ำปลาร้า
จักหน่อย
เอาใส่จักหน่อย มันจะเข้ากันบ่
จังหอม
สับเนื้อไก่ดิบๆนี่แหละพี่น้องบ้านเฮาเอามาคั่ว ไฟเป็นตาอ่อนถึง
ซ้ำ
บ่เอาไฟอ่อนๆปิดไว้ก่อนบ่
ปิดไว้
รอให้มันเดือดก่อนนะพี่น้องให้มันนี่ให้มันสุกล่ะว่าไงไก่มันต้องเฮ็ดสุกแล้วบ่นี่เป็นพยาธิได้ คนไปเรื่อยๆพี่น้องคนให้มันสุกล่ะ ลาบไก่สูตรบ้านๆแม่บ้านผมไม่เฮ็ดเราเฮ็ดให้กินเลย ผมบ่เคยเข้ามาครัวแต่ มาเห็นกันได้โอกาส เมนูเช้าพี่น้องมื้อนี้ลาบไก่ เดือดบ้านเฮ็ดไฟอ่อนๆเพิ่นว่าคั่วไปเรื่อยให้มันสุกเฮาล่ะ ไก่บ้านสูตรลาบไก่บ้านสูตรแม่บ้านผม ไป น้ำเดือด เอาน้ำปลาร้าใส่มันจังเข้ากันไปเลย คล้ายกับ ต้ม ขัวใส่น้ำแล้วว่าไงขัวใส่น้ำแล้วก็เอาน้ำปลาร้าใส่น้ำสักหน่อยให้มันเข้า มันจังหอมพุ่นนะ นี่แหละผมมีแต่ ขานั่งกินมันบ่รู้จักเฮ็ดบ่เป็น ผักต่างๆผักนี่แหละแต่ว่าที่จริงเนี่ยสับใส่เนื้อไก่ก็ได้พี่น้อง แต่ว่าสูตรเรา บางทีเราก็สับไปพร้อมกับเนื้อไก่บางทีเราก็ เอาโรยก็ได้
ขาอ่อน
ข่าอ่อนแต่ว่ายามนี้ก็บ่อ่อนปานใดแล้วล่ะ ยามใส่ข่าจักหน่อยแซ่บเดะล่ะไปกินข่า ผักเครื่องเราเตรียมไว้ผักต่างๆ เครื่องปรุงต่างๆ ที่เธอเห็นสับใส่พร้อมกัน
หอม
อันนี้หอม ผักกินกับนี่แหละครับผักกาดแซ่แล้วก็ ปลาแข้งขมแล้วก็ ผักสะเดา แล้วผักสะเดามันหน่อยนี่ก็สิ ย่างแต่แก๊สนี่ธรรมดาแหละคันสิลวกกับผักหน่อยบ่กระเทือนพี่น้อง มีอยู่ดอกมันนะ แต่ว่ามันอยู่ในสวนบ่ได้ไปเอาสวนยางในสวนยาง สวนยางผมก็ผักกะเดาก็งามอยู่ดอกขาวอยู่มาฮอดเจ้าคือบ่เอามาเพิ่นว่า ก็สิไปเอาก็ บ่ได้ บ่คิดว่าเราสิเฮ็ดลาบไก่ ผักต่างๆอาจารย์ใส่บ่ อันผักอิหยังนี่
หอม
ผักหอมป้อมบ่
หอม
ผักหอมอันนี้ผักหอมเปรย์บ่มันคืออิหยังก่อน ผักชีอิหยังก็ บ่แม่นว่าผักชีฝรั่งบ่แม่น
ผักชีหอม
ตัวนี้ก็ผักสะระแหน่ตอนเนาะลืมฮอด อันนั้นคือสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เราเฮ็ดสุกแล้ว เฮาบ่มีบักนาวเฮาก็เอาน้ำมะขามเปียกธรรมดาก็ได้
ปลาใส่เล็กน้อย
ปลาใส่อีกจักหน่อยบ่
อืม
สูตรเฮ็ดกินง่ายๆพี่น้อง อันนี้แป้งนัว แห้งใส่หลายแห้งแซ่บเลยครับแป้งนัวนี่
บ่หลายดอก
<laughs> บ่
บ่ได้หลาย
อย่าใส่หลายหลายมันเป็นสารตกค้างในร่างกายบ่คักปานใด
คน
ก็นำเอาเจาะพี่น้อง พริกผงนี่ก็ ข้าวคั่วครับพริกผงก็
คั่ว
มักเผ็ดบ่เผ็ดก็ตามใจเฮาล่ะโอ้อันนี้หลายเติบ สิคักอยู่โอ้ยหอมล่ะรู้สึกหอมมากเลยพี่น้อง
อืม
อันนี้น้ำมะนาวนี่โอ้บ่แม่นน้ำมะขามส้มน้ำมะขามเปียกน้ำมะขามเปียก ใส่น้ำร้อนลวกเลยพี่น้องมันจังออกดีมะขามก็ดีน้ำมะขาม น้ำอันนั้นน้ำจ้อยลวกมันก็
ใส่
อีหยังบัดนี้ข่า ต้นหอม ผักหอมชีหอมแล้วก็กับผัก โอ้อันผักสั้นเนี่ยจังเอาใบเป็นใบใส่บ่
เขาใส่ข้างหน้า
ใส่เลยล่ะโอ้ หอมแล้วพี่น้อง โอ้หอม ซีมบ่นี่ ซีมเบิ่งก็ดูล่ะ ซีมเองก็ดูอ่ะ เป็นไง
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยว่ะอร่อยลูกเดียวว่ะ <laughs> เบิ่งแล้วผมซีมก็ดู ได้การอยู่
หืม
แซ่บ ถ้ามีน้ำขาวๆเป็ดจังหน่อยแห่งสิคักพี่น้องเจริญอาหาร
ผักไม่ใส่
โอ้ผักนี่โรย ออกเผ็ดจักหน่อย
ไม่เผ็ด
คักพี่น้อง
ค่ะพริก
โอ้พริกสด สิกินหรือสิไปบูชาคุณย่าเห็นงาน
นั่นแหละนั่นแหละ ผักเอาไปนี่ผัก
โอ้ผักนี่เอาไปกินกับอีกโอ
จ้ะนี่ผัก
้ เตรียมไปแล้ว นี่ลาบไก่ นี่ แม่บ้าน เพ่ละเล่า ผักประเภทผักเนี่ยนี่ ผักที่อันที่เหลือจากเขาอันนี้ล่ะ ผมว่าผมบ่ลวกนะกินดิบโลดนี่เนาะ ผู้เฒ่ามักขมเด้ <laughs> มีผักต่างๆ มาพี่น้องกินข้าวน้ำกัน กินข้าวเช้าน้ำกันครับแซ่บๆ ครับขอบคุณครับเด้อพี่น้องขอบคุณเด้อครับพี่น้องที่เขาเบิ่งเขาชม <laughs> โอ้แต่คำเก่าบ่ว่ากันเนาะ แต่แก้วสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป เสนอให้พี่น้อง ชม ก็ขอให้ ผู้เขาเบิ่งหรือว่า FC ใหม่ FC เก่าจงมีแต่ความ สุขสบาย เจริญเจริญในหน้าที่การงานครับขอบคุณครับสวัสดีครับ